ทำอะไรไม่ได้เปิด 5 อันดับดาราไทย มีข่าวฉาว ข่าวดราม่า แต่กระแสเหล่านั้นก็ทำอะไรพวกเขาไม่ได้จริงๆ บางคนไม่น่าเชื่อว่าจะเคยมีข่าวแบบนี้ออกมาด้วย จะมีใครบ้าง และเคยก่อวีรกรรมอะไรเอาไว้บ้าง ไปดูกันเลยจ้า อันดับที่ 6 บอยปกรณ์ พระเอกหนุ่มชื่อดังมาดกวน ที่ใครๆอยู่ด้วยแล้วมันต้องเรียกเสียงฮาตามๆกันไป แต่เห็นแบบนี้เจ้าตัวก็เคยมีข่าวรุนแรงมาแล้วในช่วงหนึ่ง กับประเด็นที่ว่าเคยกินกันกับสาวที่เกาหลี ที่ผู้หญิงคนนั้นเคยออกมาแฉด้วยว่าอยู่ด้วยกันไปแล้วถึง 4 รอบ แถมยังมีรูปมายืนยัน งานนี้หนุ่มบอยเลยต้องออกมายอมรับออกสื่อพร้อมกับคุณแม่ด้วยน้ำตา แต่หลังจากนั้นต่อมาเจ้าตัวก็กลับมาฮอตหนักมากอีกครั้ง แถมปังหนักกว่าเดิม ดราม่าทำอะไรเขาคนนี้ไม่ได้เลยจริงๆ อันดับที่ 5 ปันปันสุทัศตา นางเอกสาวมากความสามารถที่เคยมีกรณีภาพหลุดออกมา ที่เจ้าตัวในช่วงนั้นติดเพื่อนหนักจนเกินไป มีข่าวเสพสิ่งร่วมกันกับเพื่อน เพียงเพราะว่าแค่อยากขาว จนกลายเป็นประเด็นที่ฮือฮามากในช่วงนั้น แต่ทางคุณพ่อและสาวปันปันก็ได้ออกมายอมรับตรงๆ พร้อมกับขอโทษต่อสังคม แต่ก็ไม่วายกับดราม่าการโพสต์ด่ารุ่นพี่กลางไอจีอีกเช่นกัน กับประเด็นของแฟนเก่าอย่างม้าจุฑาวุฒิซึ่งเจ้าตัวนั้นก็ออกมายอมรับว่าด่าจริง พร้อมกับมีการขอโทษกันไปจนจบเรื่องด้วยดี อันดับที่ 4 ชาคริตแย้มนาม พระเอกหนุ่มไม้เลื้อยที่ได้ขึ้นชื่อว่าเป็นคนที่พูดตรงๆกับสื่ออยู่เสมอ เช่นเดียวกับประเด็นเรื่องของการแต่งงานตอนที่คบหากับภรรยาสาวอย่างแอน ที่แต่งงานและมีลูกด้วยกันจนถึงทุกวันนี้ ซึ่งในตอนนั้นบอกเลยว่ากลับเป็นกระแสฮือฮาหนักมากเช่นกัน เพราะจู่ๆก็ได้เกิดมีการแต่งงานกระทันหัน และทราบว่าสาวแอนนั้นตั้งท้องได้แล้วถึง 3 เดือน งานนี้หนุ่มชาคริตก็ออกมายอมรับแบบหมดเปลือก พร้อมกับจัดงานแต่งงานสุดหวานและโรแมนติกท่ามกลางความยินดีแฟนคลับและเพื่อนพี่น้องในวงการบันเทิงมากมาย อันดับที่ 3 ดารันเศรษฐินิตหรือจูลี่เดอะเฟสหนึ่งในผู้เข้าร่วมแข่งขันในรายการ The Face Thailand ซีซั่นที่ 3 ที่จู่ๆก็ได้มีคลิปของตัวเองในอดีตตั้งแต่ 19 ปีนั้นออกมาแชร์ว่อนอินเทอร์เน็ต จนเจ้าตัวต้องออกมายอมรับตรงๆว่านั่นคือเธอจริง พร้อมกับขอโอกาสในการทำงานอีกครั้ง ซึ่งเพื่อนพี่น้องทั้งนอกและในวงการต่างก็เห็นใจและได้ให้กำลังใจเธอ พร้อมกับให้ก้าวเดินกันต่อไป จนเธอนั้นได้กลับมาฮอตและดังอย่างสุดๆ อันดับที่ 2 มาช่าวัฒนาพานิชเรียกได้ว่าเป็นซุปตาที่ทำอะไรเธอไม่ได้จริงๆ ซึ่งในก่อนหน้านี้เคยมีคลิปของเธอหลุดออกมาแล้วว่อนอินเทอร์เน็ตกันมากมาย แต่เจ้าตัวก็ได้ออกมายอมรับตรงๆ ว่านั่นคือตนจริง เป็นคนถ่ายเองในมือถือที่ทำหายไป ซึ่งก็ได้ดำเนินคดีกับผู้ไม่หวังดีคนนั้นแล้ว ที่ได้เป็นคนปล่อยคลิปออกมา โดยหลังจากนั้นเธอก็ได้หายจากวงการบันเทิงไปสักระยะ พอกลับมาก็บูมอย่างสุดๆ มีทั้งผลงานเพลง งานละคร และงานอื่นๆอย่างต่อเนื่อง เรียกได้ว่ากระแสดราม่าทำอะไรเธอไม่ได้เลยจริงๆ อันดับที่ 1 โป๊ปธนวรรณ พระเอกสุดฮอตตลอดกาลที่ในช่วงนั้นกระแสละครบุพเพสันนิวาสได้ดังเป็นอย่างมาก แต่หลังจากที่ละครจบไปได้ไม่นานก็มีรูปที่เจ้าตัวนั้นได้นอนหนุนตักสาวนางหนึ่งบนเตียง เหมือนกับว่าเพิ่งเสร็จภารกิจบางอย่าง แต่งานนี้แฟนๆไม่ได้รอนานแต่อย่างใด เพราะหนุ่มโป๊ปนั้นได้รีบออกมาแถลงทุกอย่างด้วยคำพูดแมนๆทันที ด้วยคำพูดที่ว่าผมไม่ได้เสียใจที่เขามาทำร้ายผม ผมเสียใจแค่ว่าวันนี้คนชื่นชมตัวละครของผม ทุกคนหรือแม้แต่สื่อเองก็ให้ความช่วยเหลือ ผมก็เสียใจที่ทำให้เขารู้สึกว่าผมเป็นคนที่ดีพอไม่ได้ งานนี้นอกจากจะสกัดดาวรุ่งของหนุ่มโป๊ปไม่ได้แล้วนั้น ยังได้กำลังใจที่แห่เข้ามาให้มากมายอีกด้วย